จะมาเล่น มายากลนะครับเชิญรับชมด้วยนะครับ
ผมมีไพ่เลข6ใช่ไหมครับอยู่6ใบ มีไพ่เอ1ใบ
อาจารย์เขาขำไปเลยครับ
แล้วอย่างนี้ผมจะหยิบไพ่หนึ่งใบออกมา หยิบไพ่ใบแรกออกมาเป็น6โพดำ
ดึงดึงดึง
วางไว้ตรงนี้
ไอเหรอครับอาจารย์
แล้วตรงนี้ผมก็จะมี
นี่นะครับเลข6ครับล้อเล่นนะครับเลข6ครับ
มีไพ่ A กับไพ่6อยู่3ใบใช่ไหมครับ
จะเป็นลมแทน
ถ่ายลงมาดิ โอ้3ใบทีนี้ผมก็จะ
ใช่มั้งคะน่าจะเป็นปลอบใจมากกว่าไม่ใช่ปลุกใจหรอก
ไพ่ไม่ดีไพ่ไม่สวยเอาออก นี้ก็จะเหลือแต่ ครับผมมาออกใบนี้นะครับ6กับ6งั้นใบนี้ก็ต้องมี
สวยนะครับ
A กับ6ผมจะคว่ำ
ก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะคะ
ตึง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 
จะให้ทายว่าอยู่ใบไหน
ก็ต้องดูแลกันไป
ทายต้นยาทายดิ
ผมว่า ใบซ้ายแน่นอนครับใช่ไหมครับ
ใบซ้ายใบนี้
ไม่ใช่ครับใบนู้นครับ
ใบขวาดีดบ้าง ไม่ใช่ วางไว้
ใบนี้แน่นอนครับ
ดีดบ้างไม่ใช่ใบนี้ครับนี่ครับ
อ้าวไม่ใช่เลข6ครับ
มีเลข6หมดเลยใบเอ
จบการรายการแล้วครับ
ไอ้วันแจม
ตึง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 ตุ้ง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 ดัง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 ยายออกกล้องออกว่างกัน ยิ้มหลี
จะผิดอีกแล้วนะคะ
อะไรเขาไม่ถ่ายเขา